สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Traveller Me โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการยื่นเอกสารนะคะวีซ่าท่องเที่ยว Subclass หกร้อย นะคะที่ออสเตรเลียกันนะคะ ว่าสำหรับเพื่อนๆที่มี plan นะคะจะมาเที่ยวออสเตรเลียเนาะหรือใครมีญาติมีครอบครัวนะคะที่จะมาเที่ยวเนาะ คือเราอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยสปอนเซอร์ให้คุณแม่นะคะ มาเที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้วีซ่าหนึ่งปีนะคะ ดีใจมาก โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะว่าเราเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่สำคัญ แล้วก็สปอนเซอร์ให้คุณแม่มาที่ออสเตรเลียอย่างไรบ้างนะคะ กับวีซ่าท่องเที่ยวค่ะ โอเค ก่อนอื่นเราก็มาดูว่าเอกสารที่เราเตรียมมีอะไรบ้างเนาะ ก็คือหนึ่งนะคะ พาสปอร์ตนะคะ ที่ยังไม่หมดอายุนะเพื่อนๆ แล้วก็รูปถ่ายทั้งหมดนะคะ อย่างตัวพาสปอร์ตเนี่ยก็ต้องมีตัวเก่าตัวอะไรก็ถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะ ที่ต้องใช้เนาะ แล้วก็รูปถ่ายนะคะ พื้นข้างหลังสีขาวเนาะ การงานนะคะว่า มีใบรับรองการทำงาน สลิปเงินเดือน สาม เดือน เอกสารบริษัท หรือว่าหนังสือเรียน คือเกี่ยวกับการทำงานการเรียนเนาะ ส่วนของเราคุณแม่เราอ่ะเป็นเกษตรกรนะเพื่อนๆ ก็คือคุณแม่ก็จะมีใบเกษตรกรเนาะ เราก็ใช้ใบเกษตรกรนั้นนะคะ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เราให้คุณแม่ไปที่ธกส หรือสำนักงานการเกษตรอำเภอ เพื่อขอใบรับรองยืนยันการประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นภาษาอังกฤษเพื่อใช้ประกอบการขอวีซ่าด้วยค่ะ
การยื่นเนาะ แล้วก็หลักฐานการเงินนะคะ ก็คือมีรายการเดินบัญชีนะคะ ก็คือย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างคุณแม่เราก็คือมีที่ดินผลิตภัณฑ์ผลิตผลอะไรเงี้ย เราก็แสดงหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะจาก รูปภาพภาพถ่ายทั้งหมดนะคะ หรือว่าจาก product ที่เราทำขายหรืออะไรอย่างนี้ก็คือ ก็คือแสดงหมดเลยนะคะ ของเกษตรกรเนาะ แล้วก็แผนการท่องเที่ยวนะคะ เราก็วางแผนทริปนะคะ อย่างคุณแม่มาคิดว่าจะมาประมาณสัก สอง วีค สาม วีค วางแผนท่องเที่ยวแต่ละวันไปที่ไหนบ้าง ไปทริปที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน พักที่ไหน อะไรยังไงทุกอย่างนะคะ รายละเอียดเที่ยวบิน เดินทางเมื่อไหร่ เดินทางกลับเมื่อไหร่นะคะ แผนรายวันจองโรงแรมที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราก็ support โดยการที่ให้คุณแม่มาพักกับเรานะคะ เพราะว่าเราเอ่อทรายห้องไว้นะ ขอเรื่องที่อยู่นะคะ แล้วก็เรื่องกินเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ แชร์กันเนาะ แล้วก็เอกสารของผู้เชิญ เรียกว่าจดหมายเชิญนะคะ Invitation Letter นะคะ ก็คือเราก็ต้องเขียนจดหมายเชิญนะ ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ย ตอนนี้เราทำงาน full time เนาะ แล้วก็เราเพิ่งได้ตำแหน่ง bar supervisor ไปเมื่อไม่ไม่กี่เดือนมานี้นะคะ แล้วเราก็อยากจะให้คุณแม่ได้มาอยู่ในบรรยากาศนี้ เนื่องจากว่าช่วงนี้เรามีเวลาเป็น full time แล้วก็อยากให้คุณแม่มาแสดงความยินดีกับเรานะคะ แล้วก็มาพบเจอกันนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันหลายหลายหลายเดือนหลายปีเนาะ ก็อยากจะให้คุณแม่มาเที่ยวนะคะ มาไอเดียใหม่ๆด้วยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าที่เนื่องจากที่บ้านเราทำเรื่องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เนาะ เป็นเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้คุณแม่เราเปิดหูเปิดตานะคะ มาเรียนรู้วัฒนธรรมต่างชาติ มาเห็นบ้านเมืองที่ออสเตรเลีย มาเห็นเรื่องของจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อจะเป็นไอเดียที่เราจะไปต่อยอดที่บ้านของเรานะคะ โดยที่เราเป็นคนเชิญใช่ไหมคะ เขาจะมีเอกสารเกี่ยวกับของเรานะคะ ก็มีจดหมายสำเนาวีซ่านะคะ ตอนนี้เราเป็นวีซ่า สี่แปดห้า เนาะ ก็คือ ที อาร์ แล้วก็พาสปอร์ตของเรา หลักฐานการเงินของเรานะคะ เราก็ต้องใช้ Bank Statement แล้วก็ Pay Slip เพื่อจะ support เรื่องต่างๆของคุณแม่ในการที่มาอยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ จ่ายค่าธรรมเนียมเราจ่ายไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียอ่ะ ก็ทำการยื่น อันนี้เราทำเองทั้งหมดนะคะ ก็สร้างบัญชีเนาะ Immi Account นะคะ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มแนบเอกสารต่างๆ ตาม step นะคะ ก็ไม่ยากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีการทำให้นะคะ แล้วก็ชำระตัดบัตรเครดิตปกติเลย
ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิมมิ ดอท โฮมแอฟแฟร์ ดอท กอฟ ดอท เอ ยู จากนั้นเลือก Visas Explore Visa Options เลือก Visit and Tourism What's the main purpose of your visit? จากนั้นเขาจะถามว่าอะไรคือเหตุผลในการมาเยี่ยมเยือนของเรา ให้เพื่อนๆเลือก Visiting Family and Friends กด Continue What is your country of passport? เราเป็น Thailand และกด Continue ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือก Tourist Stream Apply Outside Australia นะคะ หรือการสมัครจากนอกประเทศออสเตรเลีย ให้เพื่อนๆคลิกอ่านรายละเอียดส่วนต่างๆก่อนที่จะกด Apply นะคะ Overview ของ Visitor Visa นะคะ ก็คือ Stay วีซ่านี้อยู่ได้ถึง สิบสอง เดือน แล้วก็ Cost นะคะ ก็คือค่าวีซ่าเนี่ย สองร้อย เหรียญนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะ With this visa you can ก็คือเราสามารถเยี่ยมครอบครัวหรือเพื่อนได้นะคะ มาที่ออสเตรเลียเสมือนเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่สามารถทำงานได้ และต้องมีเงินเพียงพอสำหรับการอยู่ในออสเตรเลีย
About this visa สำหรับวีซ่านี้นะคะก็คือให้มาเยี่ยมเยียนครอบครัวหรือเพื่อนนะคะ หรือว่ามาเที่ยวทางเรือ แต่ว่าต้องไม่มาเกี่ยวกับ business หรือว่า medical treatment นะคะ แล้วก็วีซ่านี้เราสามารถที่จะเรียนหรือว่า training ได้ถึง สาม เดือนนะคะ แล้วก็สามารถทำ volunteer work ได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาสาสมัครค่ะ Step by step รายละเอียดการสมัครตั้งแต่เริ่มจนถึงการสมัครและก็หลังสมัครนะคะ ก่อนที่เราจะสมัครนะคะ เราต้องเช็คพาสปอร์ตของเราว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพนะคะ เบื้องต้น แล้วก็เช็คว่าเอกสารของเราได้แปลเป็นภาษาอังกฤษหรือยัง เมื่อเตรียมเอกสารสำคัญต่างๆ ครบแล้วเพื่อนๆสามารถสมัครวีซ่าทางออนไลน์ได้เลยค่ะ หลังจากเพื่อนๆสมัครแล้วนะคะ ทาง Immigration ก็จะแจ้งว่าเขาได้รับใบสมัครของเราแล้ว อาจจะมีการขอข้อมูลหรือเอกสารเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของตั๋วเครื่องบิน เรื่องของ Biometric เรื่องของการตรวจสุขภาพ หรือว่าเอกสารต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ หรืออาจจะเรื่องความผิดพลาดของการสมัคร หรือว่าการต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะคะ คือสามารถเพิ่มเติมได้หลังจากสมัครไปนะคะ Visa Outcome หลังจากที่เราสมัครทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ Visa Grant Number นะคะ แล้วก็ Date Your Visa Starts คือวันที่วีซ่าเราเริ่มต้นขึ้น Your Visa Conditions ก็คือข้อกำหนดต่างๆของวีซ่าตัวนี้นะคะ When you have this visa เมื่อเพื่อนๆได้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วนะคะ เขาให้เราตรวจสอบวันหมดอายุในการเข้าประเทศออสเตรเลียรวมถึงตัวพาสปอร์ตของเรา แล้วก็เอกสารการเดินทางต่างๆนะคะ ว่าหมดอายุเมื่อไหร่ และเมื่อถึง border นะคะ เราก็ต้องกรอกข้อมูล incoming passenger card ด้วยนะคะ In Australia รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับข้อกำหนดของวีซ่าท่องเที่ยวนี้นะคะ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้บ้างนะคะ โอเค หลังจากอ่านรายละเอียดต่างๆทั้งหมดแล้วนะคะ ให้เพื่อนกลับมาหน้าแรก Overview แล้วก็คลิก Apply ค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆ Create an Immi Account นะคะ เพื่อสร้างบัญชีในการสมัคร ใส่อีเมลและ password อันนี้แนะนำให้สร้างอีเมลเฉพาะสำหรับการสมัครวีซ่าโดยเฉพาะเลยนะคะ ในเว็บไซต์นะคะจะมีแจ้งรายละเอียดการสมัครวีซ่าออนไลน์ให้เราทราบทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่การสมัคร Account นะคะ รวมถึงการเข้าถึง Account แล้วก็การบริหารจัดการ Manage Account ของเรานะคะ แล้วก็ การสมัครนะคะว่าเราสมัครไปแล้วเนี่ยเราต้องแนบไฟล์เอกสารอะไรบ้างอย่างไรบ้าง แล้วก็เราต้องจ่ายเงินยังไง แล้วหลังจากจ่ายเงินแล้วเนี่ยเราสามารถเช็คการสมัครวีซ่าของเราได้ด้วยนะคะ คือในเว็บไซต์จะมีบอกทุกอย่างเลยค่ะ
ในคลิปนี้เราไม่ได้อัดขั้นตอนอย่างละเอียดในการสมัครวีซ่าทุกขั้นตอนนะคะ แต่ว่าจะมีเอกสารสำคัญที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถแอดเข้าไปได้ค่ะ มีเอกสารรับรองการทำงานหรือการประกอบอาชีพนะคะ คุณแม่เป็นเกษตรกร ก็ให้สำนักงานการเกษตรรับรองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีจดหมายเชิญให้คุณแม่มาเยี่ยมเยียนเราที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ มีสำเนาเล่มพาสปอร์ตทั้งตัวเก่าและตัวปัจจุบันนะคะ รวมถึงมีตราประทับที่คุณแม่ไปเที่ยวณที่ประเทศต่างๆด้วยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะ ไปขอแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ว่าการอำเภอนะคะ มีสำเนาบัญชีเงินฝากในธนาคารแล้วก็ statement นะคะ โดยที่ให้ธนาคารนะคะออกเป็นภาษาอังกฤษให้แล้วก็แปลงเป็นเงินออสเตรเลียนค่ะ มีเอกสารการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ Planned Activities นะคะ ก็คือมีแผนการท่องเที่ยวนะคะ ตลอดระยะเวลาที่คุณแม่มาอยู่ออสเตรเลียนะคะ เราไปเที่ยวที่ไหนบ้างในแต่ละวัน มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เรา plan ไว้นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเอกสารของเรานะคะ ก็จะมี photo ไอ ดี พาสปอร์ตนะคะ วีซ่าที่เราถืออยู่ Bank Statement นะคะ แล้วก็เอกสารการทำงานนะคะ เพื่อยืนยันกับทาง Immigration ว่าเรามีอาชีพ มีการงาน มีการเงินที่มั่นคง แล้วก็สามารถที่จะ support คุณแม่ได้ตลอดการอยู่ออสเตรเลียค่ะ หลังจากนั้นทาง Immigration จะส่งอีเมลมาหาเรานะคะ ว่าเขาได้รับ receive การสมัครของเราแล้วนะคะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รออีเมลนัดหมายทำ biometric นะคะ คือพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ภาพถ่ายเนาะที่ วี เอฟ เอส นะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ไปทำที่เชียงใหม่เนาะก็เหมือนตอนที่เรายื่นวีซ่านักเรียนเลยอ่ะ easy มากๆ แล้วก็รอผลพิจารณานะคะ โดยโดยประมาณ สามสิบ วัน สิบ วันถึง สามสิบ วัน
หลังจากนั้นทาง Immigration นะคะ จะส่งอีเมลมาให้คุณแม่ไปทำ Biometric นะคะ หรือว่าการยืนยันตัวตนผ่านอัตลักษณ์นะคะ ทางชีวภาพ เช่น สแกนม่านตานะคะ แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ถ่ายภาพค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีซ่า ดอท วี เอฟ เอส โกลบอล ดอท คอม เลือก Biometric Collection Service จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกศูนย์ที่สะดวกนะคะ มีกรุงเทพ เชียงใหม่ แล้วก็ภูเก็ตค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆสร้างบัญชี Create an Account ของ วี เอฟ เอส Global ค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ทางระบบจะส่งอีเมลสำหรับการนัดหมายให้เราค่ะ และหลังจากที่เราได้รับอีเมลแล้วนะคะ เรามีเวลา สิบห้า วันทำการนะคะ เพื่อจะไปทำ Biometric นะคะ โดยก่อนที่เราจะไปนะคะ เราต้องทำการลงทะเบียนและทำการนัดหมายก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ Visa วี เอฟ เอส Global ทางอีเมลได้เลยนะคะ เพื่อทำการนัดหมายค่ะ หนึ่ง รายละเอียดการสมัครให้เพื่อนๆเลือกศูนย์การรับสมัครนะคะ ของเราเป็นเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่การนัดหมายนะคะ ก็คือเป็น Biometric Collection นะคะ แล้วก็หมวดหมู่ย่อยก็คือ Biometric Collection ค่ะ สอง รายละเอียดของคุณให้เพื่อนๆกรอก Applicant Information นะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะจะเป็นเอกสารที่ทาง Immigration ส่งอีเมลมาให้เรานะคะ ชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด และก็สัญชาติของเรานะคะ รวมถึง Identity Document Number นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออีเมลนะคะ สาม นัดหมายให้เพื่อนๆเลือกวันและเวลาที่เราสะดวกไปทำ Biometric ค่ะ สี่ บริการที่ วี เอฟ เอส มีบริการหลากหลายนะคะ บริการยื่นเอกสารนอกเวลาทำการ หรือโดยที่ไม่ได้ทำการนัดหมายนะคะ หรือว่าการปริ้นเอกสาร การถ่ายเอกสารต่างๆ ห้า ตรวจสอบและชำระเงิน เรามีค่าธรรมเนียมสำหรับ วี เอฟ เอส Service Charge อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าประเทศที่เราอยู่ไทยแลนด์ ประเทศที่เรากำลังจะไปออสเตรเลีย และศูนย์ที่เรารับสมัครก็คือเชียงใหม่ แล้วก็การทำการนัดหมาย Biometric Collection ค่ะ จากนั้น วี เอฟ เอส Global นะคะ จะส่งอีเมลมาให้เรานะคะ แล้วก็ส่งเอกสารตามที่เราได้ Booking นัด Australian Biometric Collection ไว้นะคะ หลังจากที่คุณแม่เราไปทำ Biometric แล้วนะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบ process ของวีซ่าเราได้ตลอดเลยนะคะ ผ่านเว็บไซต์ immi dot home affair dot gov dot a u.
หลังจากที่คุณแม่นะคะ สมัครวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ แล้วก็ไปทำ biometric วันที่ หก มกรานะคะ แล้วก็วีซ่าก็ grant ในวันที่ ยี่สิบ มกราเลยนะคะ
คุณแม่เราก็ grant ช่วงปีใหม่พอดีเลย ก็คือเหมือน immigration เอ่อ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์นะ ให้ของขวัญปีใหม่กับคุณแม่เรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ช่วงนั้นเนาะ แล้วก็อายุของวีซ่าของคุณแม่เราเนี่ยได้หนึ่งปีเนาะ ปกติก็จะมีอนุมัติ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี ก็แล้วแต่รายบุคคล แล้วแต่เอกสาร แล้วแต่ความแน่นหนาของประวัติเราแล้วกันเนาะ ถือว่าวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะเพื่อนๆ ก็คือของเราก็ถือว่าเราโชคดีหน่อยละกัน เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เนาะ แล้วเราก็มีจดหมายเชิญคุณแม่นะคะ เพื่อเพื่อได้มาพบเจอเราเนาะ ท่องเที่ยวมา มาศึกษาเรียนรู้เรื่องเกษตรกรรมอะไรเงี้ย เออ เราก็อยากให้คุณแม่มาเห็นต้นมงต้นไม้ของออสเตรเลีย ซึ่งปกติเราก็จะถ่ายรูปส่งอัปเดตคุณแม่แล้วเราเป็นคนชอบไปเดินสวนไปเดิน park ทุกวันหยุดคือเราไปเดิน park ไปดูต้นไม้ดูการจัดสวนอะไรเงี้ย แล้วก็จะส่งให้คุณแม่นะ อัปเดตสถานการณ์ช่วงฤดูนี้เป็นเขาจัดสวนแบบนี้นะ ฤดูนี้เขาจัดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แชร์ไอเดียกันเนาะ เผื่อไปต่อยอดในการกลับไปอยู่ไทยนะคะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย